กราบสวัสดีจุกะไม่เอาบางปนกรุบเคนียนะแบบ วันนี้ช่องหมูเล็ก สเตชันจะพามาคั่วพริก กินเองนะครับ ที่สวนพริกปลูกไปเลยนะครับพริกแดงแล้วก็ตากไว้นะครับ นี่ แล้วก็เอามาคั่วในกระทะบุดๆเบี้ยวๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องมีเครื่องปั่นเลยนะครับเครื่องปั่นเครื่องปั่นไฟฟ้านะไม่เอาบางโปนบัตร นี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นี่ บดละเอียดง่ายๆนะครับ สมัยนี้ต้องทำกินเองนะครับยุคข้าวของแพงครับ นี่เราจะมาปั่นกันเลยครับ ใส่ไว้ในภาชนะปั่นนะฮะ ปิดฝาให้แน่นโอ้โหมีลูกยางด้วยครับมีลูกยางด้วย ทำกินเองนะครับประหยัดพี่น้อง ผมกะว่าจะทำขายอยู่เหมือนกันเนี่ย <laughs> พี่น้องสนใจก็ ก็มาพูดคุยกันได้เดี๋ยวจะปั่นขาย ทำขายก็ดีนะ ช่วงนี้ ข้าวของแพงครับ ทำเองครับ อืมข้าวของแพงทำเองครับ นี่ครับพ่อบ้านยุคใหม่ อืม ใส่เข้าไปนะครับใส่เครื่องปั่นลงไป นี่นะครับจะปั่นให้ดูนะ ปั่นจนกว่าจะละเอียดนะครับ แป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเนื้อพริกเนียนมากครับ นี่ ง่ายๆครับสะดวกนะครับยุคสมัยนี้ ต้องทำกินเองนะครับที่บ้านนะครับ จะทำขายนะครับ จะปั่นขายปลูกพริกก่อนครับ ก่อนจะขายต้องปลูกพริกก่อนเนอะ ไม่เอาบางปูนไปยาตากรุบเคลีย ที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สามช่องทางเลยนะครับ TikTok และ เพจ Facebook ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย พริกต้องตากแห้งแล้วก่อน ก่อนจะมาปั่นนะครับต้องตากแห้งแล้วก็คั่วกัน คั่วให้แห้งนะครับใส่ใบมะกรูดเล็กน้อยนะครับไม่มีกลิ่น เป็นสูตรของ สวนเรานะครับ นี่ครับ เป็นการแปรรูปพริกนะครับ ใส่ขวดโหลไว้กินได้นานเลย ก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ พริกเผ็ดนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็มาขั้นตอนเดิมนะครับ เอาพริกใส่ภาชนะปั่นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ กระทะอาจจะบุดบุดเบี้ยวเบี้ยวไม่สวยนะครับ แต่ใช้การได้นะครับ คั่วกับ กระทะเตาถ่านนะครับ โอ้ เตาถ่านนะครับ ไม่ใช่กระทะ กระทะที่ทิ้งแล้วนะครับ เอามาคั่วนะ คั่วพริกก็ได้อย่างนี้นะครับ เป็นเม็ดดำๆแห้งๆแดงๆนะครับ แล้วเราเอามาปั่นนะครับ เอาปั่นขายได้นะครับ พริกกำลังแพง พริกป่น ดีกว่าซื้อแพงมากเลยนะ ประหยัดต้นทุนไปได้ นี่ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนขั้นตอนแรก เอาภาชนะนี้ปิดฝานะครับ ภาชนะ เอ่อ เครื่องปั่นนะฮะ ปิดฝา อืม ปิดให้แน่นก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาปิดทางนี้ อืม แล้วก็เริ่มปั่นกันเลยครับ คอยดูนะครับ จับตาดูดี ปาบ เอาให้ละเอียดเลยนะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องชอบแบบหยาบๆก็ ทำตามใจพี่น้องเลย แค่นี้ครับก็เสร็จพิธีแล้วครับเนี่ย ได้พริกป่นสวยๆเอาไว้กินเองแล้วนะฮะ พี่น้องครับ นี่นะครับยุคประหยัดยุคประหยัด นี่ครับทำขายก็ได้ทำขายก็ได้ นี่ฮะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องสวนหมูเล็ก สเตชั่นนะครับวันนี้ไม่ได้เปิดหน้าเปิดตานะครับมาจากเกี่ยวหญ้านะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ